ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมปีเตอร์ แล้ววันนี้เราจะมาสรุปโบรูโตะในตอนที่ สองร้อยยี่สิบสอง สำหรับเพื่อนๆที่อยากดูแบบถูกลิขสิทธิ์ก็สามารถเข้าไปดูที่บิลิบิลิได้เลยนะครับ และใครที่พร้อมที่จะเข้าไปรับชมแล้ว ก็ช่วยกันกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว ตาอีบอกกับทุกคนไปว่ายังเหลือการสอบรอบสุดท้ายอยู่ พอทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเสียกันสุดๆเลยล่ะครับ เพราะว่าในการสอบรอบหน้าเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัว พวกเขามีสิทธิ์ที่จะได้เจอคนในทีมตัวเอง มันก็เหมือนกับว่าเป็นการขัดขาเพื่อนร่วมทีมตัวเองนั่นแหละฮะ แต่ก็ยังมีพ่อหนุ่มไฟแรงโฮกิ หรือว่าคนที่แต่งตัวคล้ายๆคากาชินั่นแหละครับ เขาถามผู้คุมสอบไปประมาณว่า เราจะรู้เลยไหมว่าคู่ต่อสู้ของเราคือใคร แม่พ่อหนุ่มคนนี้มันห้าวสุดๆไปเลยละฮะ แต่แน่นอนว่าพวกเขาจะยังไม่รู้หรอกครับ ว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาคือใคร พวกเขาจะได้รู้ในวันที่สอบรอบสุดท้ายเลย ทุกคนแยกย้ายกลับ ดูเหมือนว่าโบรูโตะจะเซ็งสุดๆไปเลยแหละครับ เขานึกว่าวันนี้เขาจะได้เป็นจูนินแล้วซะอีก โบรูโตะเขาแค่อยากแสดงให้พ่อของเขาเห็น ว่าหลังจากการสอบจูนินรอบที่แล้วมาจนถึงตอนนี้เขาเติบโตไปแล้วมากแค่ไหน ส่วนซาราดะเป้าหมายของเขาก็คือการเป็นโฮคาเงะ เพราะฉะนั้นการสอบจูนินก็ถือว่าเป็นทางผ่าน ส่วนมิซึกิเองถ้าเป้าหมายของทั้งสองคนอยากจะเป็นจูนินเขาก็จะเป็นจูนินด้วย ถึงแม้ว่าทีมเจ็ดจะต้องมาเจอกันเอง ก็ต้องสู้ให้เต็มที่ล่ะ ภาพตัดมาที่ตอนเช้าในวันรุ่งขึ้น โบรูโตะเขาจะไปฝึกซ้อมกับมิซึกิ เพื่อเตรียมความพร้อมในการจะไปสอบในวันพรุ่งนี้ ส่วนหน่วยที่ ห้า เอง พวกเขาก็ได้มาที่ศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์ ตามจริงแล้วพวกเขาเนี่ยก็มาฝึกซ้อมที่นี่กันประจำเลยนะครับ และดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีอาวุธลับด้วย มันก็คืออุปกรณ์วิทยาศาสตร์ แต่ว่าตามกฎแล้วอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นินจา ต้องเป็นผลงานของตัวเองเท่านั้น ถึงจะสามารถนำลงสอบได้ การอนุญาตให้ใช้อุปกรณ์วิทยาศาสตร์นินจาในรอบนี้ทำให้คนที่ไม่มีพลังทางด้านกายภาพ มีโอกาสที่จะเป็นจูนินได้สูงขึ้น และในการสอบรอบนี้ พวกเขายังมีคนที่ไม่อยากจะเจออยู่ อย่างเช่นหน่วยที่ เจ็ด ที่พวกโบรูโตะอยู่ หรือว่าจะเป็นหน่วยที่ สิบ อิโนะกับโจโจด้วยก็เช่นกัน และก็ยังมีโฮกิคุงจากหน่วยที่ ยี่สิบห้า พ่อหนุ่มร้อนแรงที่ห้าวเป้งสุดๆ หลังจากเตรียมสถานที่ฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วเดนกิก็ขอร้องให้เมทัลช่วยเป็นคู่ฝึกซ้อมในการทดสอบอุปกรณ์รอบสุดท้าย และอุปกรณ์ที่เดนกิสร้างขึ้น ดูเหมือนว่าจะมีอานุภาพร้ายแรงสุดๆไปเลยนะครับ ตัดมาทางด้านของหน่วยที่ สิบ กันบ้าง พวกเขามาที่ร้านย่างเนื้อ และดูเหมือนว่าชิกาไดจะเป็นคนชวนพวกเขามากินในมื้อนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่หายากสุดๆ ที่ชิกาไดจะเป็นคนเอ่ยชวนเอง ชิกาไดก็บอกเหตุผลไปว่า ตอนสมัยของพวกพ่อก็มักจะมากินกันที่นี่ตอนช่วงเวลาสำคัญ ส่วนทางด้านของโจโจเขาก็ไม่พูดกับใคร และก็มุ่งที่จะกินอย่างเดียวเลยล่ะครับ โจโจก็บอกไปประมาณว่ายังไงก็ต้องหารจ่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็กินให้คุ้มไปเลยละกัน โจโจเขาก็เลยขอเพิ่มเนื้ออีก ยี่สิบ ที่เลยล่ะครับ ทำให้อิโนจินถึงกับขึ้นเสียงเลยล่ะฮะ คิดจะใช้เงินเดือนของเดือนนี้ทั้งหมดไปกับเนื้อหรือไง แต่โจโจก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าหารจ่ายไงหารจ่าย อิโนจินเลยบอกกับชิกาไดไปว่าฝากร่างกายผมที วิธีที่จะหยุดโจโจตอนเอาจริง มีแค่ทางนั้นวิธีเดียว อิโนจินเขาเลยใช้คาถาจิตย้ายร่างกับโจโจ หลังจากที่ย้ายร่างได้สำเร็จเขาก็ขิงก่อนเลยนะครับประมาณว่าสมแล้วกับที่ตั้งใจซ้อมวิชานี้มาเท่านี้โจโจก็กินไม่ได้แล้วแต่ว่าที่ไหนได้ล่ะครับทางด้านโจโจเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันเขาต่อต้านคาถาของอิโนจินแล้วก็กินจนอิ่มเลยล่ะฮะแล้วพวกเขาก็เริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตของพวกเขานะครับตอนพวกเขาเด็กๆพ่อชอบพาพวกเขามาที่นี่ประจำเลยตอนเด็กๆพวกเราก็อยู่ด้วยกันมาตลอดเพราะแบบนั้นแม้แต่ชุดนอนก็ยังโดนจับใส่เหมือนกันอิโนจินก็ถามกับทุกคนไปว่าคิดเงินเลยไหมเพราะใครก็ไม่รู้ดูท่ามื้อนี้จะแพงน่าดูชิกะไดเลยบอกกับทั้งสองคนไปว่าวันนี้ฉันเลี้ยงเองวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะได้เลี้ยงเกะนินอย่างพวกนาย ระหว่างเดินทางกลับโจโจก็แอบนินทาชิกะไดประมาณว่าทำเป็นเก๊กไปได้อิโนจินเลยถามโจโจไปว่าเธอก็รู้ตัวใช่ไหมเรื่องเสื้อกั๊กเสื้อกั๊กนั่นชิกะไดได้มาตั้งแต่ตอนเป็นจูนินทั้งๆที่เป็นจูนินแล้วแท้ๆแต่กลับไม่ใส่เลยได้ยินจากคุณเทมาริว่าแขวนทิ้งไว้ในห้องเฉยๆถึงจะไม่พูดออกมาแต่ก็คงอยากจะให้ใส่พร้อมกันสามคนแล้วนะแม่เท่จริงๆนะชิกะไดเนี่ยทางด้านของซาอิเขาก็จะเข้ามาให้คำปรึกษากลุ่มของโฮกิแต่ว่าพวกเพื่อนๆของเขาก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงโฮกินะเป็นจูนินได้อยู่แล้วประมาณนั้นนะครับและโฮกิก็บอกกับซาอิไปว่าพอได้รับการสั่งสอนยังไงครับวิธีการต่อสู้ของหน่วยลับถ้าพลังสู้ไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้าตรงๆต่อให้ไม่ชนะการประลองแต่ขอแค่ชนะการแข่งขันก็พอความรู้สึกและศักดิ์ศรีไม่จำเป็นผมซ่อนทั้งหมดนั่นไว้ภายใต้หน้ากากแล้วครับทั้งหมดที่คุณซาอิสั่งสอนทางด้านของซึบากิเขาได้รับจดหมายจากแคว้นเหล็กที่จะเรียกตัวเขากลับแคว้นแถมยังกลับไปในฐานะหนึ่งในตัวเลือกที่จะขึ้นเป็นเหล่าผู้นำของแคว้นเหล็กแต่เหมือนว่าทั้งสองคนจะไม่อยากให้ซึบากิกลับสักเท่าไหร่มันก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับที่เราจะต้องจากเพื่อนที่เราสนิทด้วยทางด้านของซาราดะเขาก็มาหาป้าป่าของเขาหรือว่าซาสึเกะนั่นแหละครับเขามาขอคำแนะนำจากซาสึเกะซาสึเกะก็เลยบอกไปว่านี่ลูกอยากได้คำแนะนำจากคนที่มีเนตรสังสาระแต่ว่าโดนเล่นงานจนน่วมเนี่ยนะอะหยอกหยอกหยอกซาสึเกะก็บอกกับซาราดะไปประมาณว่าสิ่งสำคัญสำหรับนินจาก็คือการเตรียมใจพ่อสู้โดยเตรียมใจเอาไว้อยู่แล้วในการต่อสู้ก่อนหน้านี้พ่อได้สูญเสียพลังอันยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าเนตรสังสาระแต่ว่าไม่เสียใจเลยก่อนที่ซาราดะจะบอกกับซาสึเกะไปว่าลูกอะก็เตรียมใจไว้แล้วเหมือนกันและผมก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับตอนนี้ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่ค่อนข้างชิลๆนะครับและตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่เริ่มเปิดเรียนแล้วเพราะฉะนั้นคลิปก็จะมาช้าหน่อยนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยส่วนพวกเราก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่อยากจะทำลงช่องเช่นกันนะครับก็อย่าลืมไปดูคลิปพวกนั้นด้วยและแน่นอนว่าเราก็ยังไม่ทิ้งนารูโตะหรือว่าโบรูโตะไปไหนเพราะฉะนั้นวางใจได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ